ณ ตีนเขาวูโจว ริมฝั่งน้ำชือลี่ มีพุทธสถานที่เป็นวิหารในถ้ำซึ่งเกิดจากการขุดและการแกะสลักจากหน้าผาหินปูน โดยได้เริ่มรังสรรค์มาตั้งแต่รัชสมัยเว่ยเหนือ ซึ่งก็คือหลังจากยุคสามก๊กมาแล้ว เหตุผลที่สร้างวิหารในถ้ำไกลผู้คน ก็เพื่อหาที่ปลีกวิเวก ซึ่งเหมาะสมกับการปฏิบัติสมาธิภาวนา ข้อดีของโบราณสถานแห่งนี้ก็คือ อยู่ในพื้นที่โล่ง จึงไม่มีคิวยาว ทำให้สามารถเข้าชมตอนบ่ายได้ เพื่อให้ได้ทิวทัศน์ของทั้งยามบ่ายและตอนพระอาทิตย์ตก ที่นี่เวลาปิดไม่ได้กำหนดชัดเจน จึงสามารถเดินชมอย่างชิวๆได้จนพอใจ วิหารไม้กลางทะเลสาบนี้สร้างขึ้นภายหลัง เพื่อใช้เป็นประตูทางเข้าเหมือนตอนเดินเข้าศาลเจ้า โดยรูปเคารพส่วนใหญ่จะเป็นไม้แกะสลัก และมีคติแบบจีน เส้นทางสายไหมไม่ได้เป็นเพียงเส้นทางที่ใช้ลำเลียงสินค้ามูลค่าสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นเส้นทางที่ใช้ถ่ายทอดความคิด ความเชื่อ ลัทธิศาสนาอย่างเช่น พระพุทธศาสนา วิหารแห่งนี้มีชื่อว่าหยุนกังฉีคู ซึ่งอยู่ห่างจากเมืองต้าถงที่ระยะ 16 กิโลเมตร ไปทางทิศตะวันตก วัดที่เป็นคูหาวิหารแบบนี้ คือมรดกจากเส้นทางสายไหมจากแดนชมพูทวีป เป็นสถาปัตยกรรมที่คล้ายกับถ้ำอจันตาและถ้ำอโลราในอินเดีย ในจีนก็มีถ้ำลักษณะแบบนี้หลายแห่งด้วยกัน ที่โด่งดังก็จะมีถ้ำตุนฮวง ถ้ำลัวหยาง และที่นี่ก็คือหยุนกาง ซึ่งมีความหมายว่าลอยเหนือเมฆ ที่นี่คือถ้ำหมายเลข3ซึ่งมีโถงกว้าง แต่ยังแกะสลักไม่เสร็จสิ้น หากดูเผินๆจะคล้ายๆกับพระพุทธรูปทวารวดี ที่องค์พระปฐมเจดีย์จังหวัดนครปฐม ภายนอกอากาศเย็นสบายดี แต่พอเดินเข้าไปในถ้ำแล้ว อุณหภูมิจะลดลงทันที เหมือนอยู่ในตู้เย็น ประติมากรรมที่นี่มีทั้งหมด 51,000 ชิ้น โดยขนาดเล็กที่สุดอยู่ที่ 2 เซนติเมตร และขนาดใหญ่ที่สุดสูง 17 เมตร คติทวารบาลก็มาจากอินเดีย โดยเป็นมารสองตน ซึ่งเฝ้าทางซ้ายและทางขวาของประตู เพื่อไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากพุทธสถาน แต่สีสันและลวดลายได้ถูกปรับให้เป็นท้องถิ่น คือให้มีความเป็นจีนมากขึ้น ณ ถ้ำหมายเลข 6 เป็นถ้ำที่มีขนาดใหญ่ที่สุด และยังคงสภาพเดิมไว้มากที่สุด สูง 20 เมตร โดยแบ่งเป็น2ห้อง มีประติมากรรมพระศรีศากยมุนีตรงกลางโถง ส่วนผนังและเพดาน มีลวดลายแกะสลักเป็นพระพุทธประวัติจำนวน 33 ฉาก โดยสีสันยังฉูดฉาดสดใส คงสภาพเดิมไว้สมบูรณ์นอกจากพระพุทธรูปพระศรีศากยมุนีแล้ว ยังมีประติมากรรมอื่นอย่างเช่น รูปพระศรีอริยเมตไตรในถ้ำหมายเลข 13 ตลอดจนรูปพระศิวะและพระวิษณุในคติฮินดูในถ้ำหมายเลข 8 ซึ่งสองความเชื่อนี้เข้ากันได้อย่างกลมกลืน ไม่ต่างจากลัทธิขงจื๊อและพระพุทธศาสนา ซึ่งประสานเข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันมีลักษณะเด่นอย่างหนึ่งในถ้ำหมายเลข 12 นั่นก็คือเป็นถ้ำดนตรี ซึ่งมีการจำหลักรูปทรงเครื่องดนตรีชนิดต่างๆไว้อย่างดาษดื่น ข้อดีของถ้ำ Yungang นี้เมื่อเปรียบเทียบกับถ้ำลัวหยางและถ้ำตนห่วงคือ ที่ถ้ำ Yungang นี้ไม่มีข้อจำกัดในการเยี่ยมชม ไม่มีราวมากั้นทำให้สามารถเดินไปจุดต่างๆได้อย่างอิสระ และสามารถบันทึกภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระจนพอใจ
往上看啊，看这灯的上方有块小石板，小石板上面写的很多的文字。
จะเห็นได้ว่าบางถ้ำยังแกะสลักประติมากรรมยังไม่เสร็จสิ้น นั่นก็เป็นเพราะว่าในช่วงหลังเมืองหลวงได้ถูกย้ายจากเมืองต้าถงไปยังเมืองลัวหยางทางทิศใต้ของมณฑลเหอหนาน ส่งผลให้งานศิลปะหยุดชะงักไปทันที และไม่มีผู้ใดมาสานต่ออย่างต่อเนื่อง ถ้ำหมายเลข 16 ถึงหมายเลข 20 ไม่มีหลังคา โดยมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่จำนวน 5 องค์เรียงกัน ซึ่งถ้ำหมายเลข 20 มีพระพุทธรูปขนาดใหญ่ที่สุดที่ความสูง 13.5 เมตร โดยพระพุทธรูปทั้ง 5 องค์นี้ได้ถูกจำหลักให้มีพระพักตร์ละไม้คล้ายคลึงกับฮ่องเต้องค์ต่างๆ ในราชวงศ์เว่ยเหนือ ทั้งนี้เพื่อให้ได้รับการนับถือจากประชาชนว่าเป็นพระโพธิสัตว์มาปกครองประเทศ พระพุทธศาสนาช่วยให้ราชวงศ์เว่ยเหนือปกครองผู้คนได้ง่าย เพราะมีคำสอนที่เป็นสากล เอื้อให้มีความเป็นผู้นำจนเอาชนะหลายชนเผ่าได้อย่างง่ายดายแต่น่าเสียดายที่พระพุทธศาสนาในจีนไม่สามารถคงความเฟื่องฟูแบบนี้ได้ตลอดไป